การผลิต Biodiesel โดยใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาเคมี หัวข้อการนำเสนอ 1. งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2. อุปกรณ์และสารเคมี 3. กระบวนการผลิต 4. ข้อดีและข้อเสีย 5. ตัวอย่างการใช้งาน และ 6. สมาชิกในกลุ่มค่ะ สำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นงานวิจัยของคุณจารุวรรณ โพไพบูลย์ คุณดวงกมล อยู่เจริญ คุณบุรสกร คชฤกษ์ ตีพิมพ์เมื่อปี 2547 เกี่ยวกับการผลิต Biodiesel จากปฏิกิริยาทรานสเฟอริฟิเคชันโดยการใช้กรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ เป็นของหลักสูตรปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ภาควิชาวิศวกรรมเคมี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์และสารเคมีที่ใช้ในการทดลองนะคะ สารเคมีที่ใช้ทดลองค่ะ 1. น้ำมันปาล์มใช้แล้ว 2. เอทานอล 3. กรดซัลฟิวริก 4. น้ำกลั่น อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ 1. บีกเกอร์ขนาด 2,000 1,000 250 และ 100 มิลลิลิตรค่ะ 2. เทอร์โมมิเตอร์ 3. Hot plate stirrer 4. Magnetic stirrer 5. ชุดขาตั้งกรวยแยก 6. ขวดก้นกลม 2 คอ ขนาด 1,000 มิลลิลิตร 7. ชุดรีฟลักซ์ 8. เครื่องปั๊มสุญญากาศ 9. สายยาง 10. กระดาษกรองเบอร์ 1 11. ผ้าขาวบาง 12. ถุงมือ 13. ชุดเครื่องปั๊มเติมอากาศ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระบวนการผลิต Biodiesel นะคะ การเตรียมน้ำมันปาล์มก่อนการทดลองนะคะ นำน้ำมันที่ใช้แล้วนะคะ มากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปกรองด้วยกระดาษกรอง โดยใช้ปั๊มสุญญากาศค่ะ เมื่อกรองเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำน้ำมันที่ได้นะคะ มาให้ความร้อนนะคะ ที่อุณหภูมิ 120 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งเรานะคะจะเปิดเครื่องคนตลอดเวลาค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นการทำปฏิกิริยาค่ะ ในการทำปฏิกิริยานะคะ เราจะชั่งน้ำมันที่ผ่านการกำจัดน้ำออกแล้ว 400 กรัม ใส่ในขวดก้นกลม 2 คอค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต่อชุดควบแน่นนะคะ เข้าด้านบนของขวดก้นกลม 2 คอค่ะ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะให้ความร้อนแก่ชุดเครื่องมือนะคะ จนอุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียสค่ะ เมื่ออุณหภูมิขึ้นถึง 70 องศาเซลเซียสแล้วนะคะ เราจะเติมเอทานอลลงไป หลังจากนั้นรอให้อุณหภูมิลดลง และจึงค่อยๆหยดกรดซัลฟิวริกนะคะ เริ่มจับเวลาที่ 4 ชั่วโมงค่ะ ใน 4 ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะทำการควบคุมอุณหภูมินะคะ ให้อยู่ที่ 86-88 องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อครบเวลาที่กำหนดนะคะ เราจะนำขวดก้นกลม 2 คอนะคะ ไปแช่ในน้ำที่อุณหภูมิห้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำไปล้างสิ่งเจือปนออกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแยกสิ่งเจือปนออกนะคะ นำสารผสมใส่กรวยแยกรอให้แยกออกเป็น 2 ชั้นค่ะ แยกสารผสมชั้นล่างออกเหลือไว้แค่ชั้นบนนะคะ หลังจากนั้นนำ Biodiesel ที่ได้นะคะ ใส่ในบีกเกอร์ขนาด 2,000 มิลลิลิตรค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำกลั่นลงไป 2 เท่าของปริมาณ Biodiesel ค่ะ เติมอากาศลงไปในน้ำมัน Biodiesel เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการแยกน้ำออกโดยการใช้กรวยแยกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการล้างแบบนี้นะคะ ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะวัดค่า pH ให้ค่า pH เป็นกลางนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการขจัดน้ำออกซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เริ่มจากการให้ความร้อนที่อุณหภูมิ 120 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 1 ชั่วโมง รอจนเย็นนะคะ เมื่อเย็นแล้วนะคะนำน้ำมัน Biodiesel ที่ได้ไปทดสอบคุณสมบัติต่างๆ ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข้อดีและข้อจำกัดของ Biodiesel นะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อดีของ Biodiesel ก่อนนะคะ ข้อดีของ Biodiesel เลยนะคะ 1. ต้นทุนต่ำ 2. อัตราการเกิดปฏิกิริยาสูง 3. เทคโนโลยีนี้นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาแล้วค่ะ ส่วนข้อเสียและข้อจำกัดของ Biodiesel นะคะ 1. นะคะ เกิดของเสียค่ะ 2. อาจมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และ 3. อาจมีการปนเปื้อนจากตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีค่ะ ตัวอย่างการใช้งานนะคะ 1. นะคะ ตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีนะคะ จะช่วยลดพลังงานกระตุ้นที่จำเป็นในการเกิดปฏิกิริยาทำให้ปฏิกิริยา transferification นะคะ เกิดขึ้นได้เร็ว ลดเวลาในการผลิตค่ะ 2. นะคะ เพิ่มความบริสุทธิ์ค่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยาบางชนิดนะคะ จะสามารถช่วยลดปริมาณของสารปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์ทำให้ได้ Biodiesel ที่มีคุณภาพมีความบริสุทธิ์สูงค่ะ 3. นะคะ การควบคุมคุณสมบัติค่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ สามารถเลือกใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาที่เหมาะสม เพื่อควบคุมคุณสมบัติของ Biodiesel เช่น จุดว้าไฟ ความหนืดค่ะ 4. นะคะ ผลิต Biodiesel จากวัตถุดิบหลากหลายชนิดค่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยาบางชนิดนะคะ สามารถใช้กับวัตถุดิบที่หลากหลาย เช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันรำข้าว น้ำมันใช้แล้วนะคะทำให้โรงงานนะคะ สามารถผลิต Biodiesel ได้จากแหล่งวัตถุดิบที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับผู้จัดทำนะคะ 1 นะคะ นางสาวนลินทิพย์ทองรัตน์รหัส 910 ค่ะ 2 นะคะ นางสาวอาทิตยาคงมีสุข รหัส 923 ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ